ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ Line Rangers ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับผมก็ โอ้ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับผมสำหรับเกม Line Rangers นะครับผม วันนี้นะก็จะลองมาเปิดกาชานะ rate ของอ่า มันคือตู้อะไรวะ ตู้ สิบเอ็ด ปีอะ ที่มีแสง แสงมืดนะ มาเป็นธาตุอันนี้ว่องไว ไหวพริบแล้วก็เป็นพลังนะ นั่นนี่เห็นไหมชนิด Ranger พลัง แล้วก็ชนิด Ranger ไหวพริบ แล้วก็ชนิด Ranger ว่องไว เราจะลองมาเปิดดูนะว่า จะได้ ไหมนะครับผม ส่วนตัวแล้วผมอยากได้ Brown อัศวินมากกว่านะ คือน่าจะมีประโยชน์สุดแล้วในตู้เนี่ย อืม เราจะมาลอง raid กันนะครับผม ก็ลองทั้งหมดสาม ไอ ดีนะ ก็มี ไอ ดี สอง สอง สาม สี่นะ ที่จะมาลอง raid ของไอ้ Brown อัศวินนะ สำหรับ ไอ ดี สายโคโบถามว่าเปิดทำไมนะครับผม เปิดหาตัวละคร เกลือนะครับผม เพื่อจะอาจจะเอามาอัพเก้าดาว อะไรอย่างนี้ เอามาย่อยเอาคิดตันอะไรอย่างนี้นะ อ่า เราเราลองมาเปิด กันเลย test raid ตอนนี้เซิร์ฟก็ยังไม่หยุดหมุนนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ กี่โมงวะ ห้าทุ่มนะ จะจะเที่ยงคืนละ โอเค จบสำหรับไอ้บาวสยามเนี่ย ไอ้บาวช้างเนี่ย ค่อยมาว่ากันนะ เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดู ขอหาตั๋วก่อนนะ โอเค เป็นกาชาสุ่มสิบครั้งนะ มันจะเป็นยังไงก็ไป รอบแรก ลองดู สิบเอ็ด ปีสำหรับเกม Line Rangers นะครับผม ส่วน ไอดอลนะครับผม X เจ็ด บาทนะ ใครแบบ เบื่อๆก็ไปเล่นนะครับผม สำหรับ Idle Ranger นะ จัดไปเต็มระบบ โอ้โห เปียวหุยว่ะ อะไรเนี่ย อัศวิน เฮ้ย เมื่อกี้ก็ได้อัศวินแล้วนะ แต่ว่าเป็นมูลอัศวิน อือหือ ยอดจัด โอ้โห ไป รอบสอง สุ่มรอบละห้าสิบ เรามีสองร้อยตั๋ว แล้วก็สุ่มสี่รอบนะ ไอ้นี่ได้สี่รอบ ก็ รอบละสิบ โอ้ย ได้เป็นร้อยรอบอยู่ เฮ้ย ศิลปะการต่อสู้อีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันเป็นธาตุพลังเลย มัน มีเอ่อโคนี่นั่นไหมวะ โคนี่เอ่อ มันชื่ออะไรวะ โคนี่เจ้าหญิงโคนี่โรงแรมอ่ะ เออถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิดล่านะสำหรับ ไอ ดี บินดุผมอ่ะ เดี๋ยวเจอนะถ้ามี มันน่าจะมีหรอกเพราะว่ามันเป็นรวมพลัง เดี๋ยวลองเปิดหลายๆ ไอ ดีนะ สมชายสายลัดเฮ้ยตัวนี้ดีนะเนี่ยปามาคุโร่เนี่ย ก็ถือว่าได้ตัวเล่นได้มาตัวหนึ่งแหละ คือตัวนี้มันก็ดีไง มันมีฟื้นพลัง แล้วก็ skill นี้ สร้างความเสียหายโอ้โหอะไรเนี่ย มันเป็นหน่วยนะ อืม ไปรอบสุดท้ายสำหรับ ไอ ดี ไอ ดี สายโฮโลโบ พอได้หาตัวมาเอาไว้อัพเก้าดาวแล้วก็ ไอ้ย่อยเป็นพวกคิตันนะ แต่ว่าสุ่มสิบรอบเนี่ยมันก็ดีนะครับผม มีตัวบินนะ โห คนนี้นักเรียน เทพชุดว่ะ อืม รอบนี้ก็ถือว่าดีอยู่ได้เอโบกับ โคนี่ ปฐมแล้วก็เทพชุด แล้วก็นี่เตี้ยวหุยแล้วก็ไอ้พูดต้นไม้ ที่เฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ มันเป็นหนึ่งครั้งต่อห้าใบห้าใบต่อหนึ่งครั้งนะ มันก็ดีอยู่นะ ไม่เยอะ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราไป ที่ ไอ ดี สามเลยแล้วกันนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ดี สามนะครับผมเป็น ไอ ดี กินโทคิเก้าดาวแม็กนะครับผม ไป แล้วเราไปใส่กันต่อกันดีกว่าสำหรับ เอ่อตัวกาชาสิบเอ็ดปีตอนนี้บาวช้างก็ได้ทำการ อัปเกรดอยู่นะไออัพ อัพไออัปเรตเออก็มาจัดกันนะครับผมเกียร์ก็อัพอัปเรตนะ เป็นอะไรเนี่ยไม่รู้นะโทรศัพท์ เอ่อวิทยุนายสถานีสิบเอ็ดปี จัดเลยนะครับผม เกียร์ดีนะมีโดนแน่นอนแล้วก็พลังโจมตีรวมด้วย โคตรเฟี้ยว มาซัดกันต่อนะครับผมสำหรับ Brownอัศวินมา ไป อย่าออกยากได้ไหมพี่ ถ้าไอดีนี้ได้มาก็เฟี้ยวนะ แต่ว่า พลังจะเยอะจัดเลยนะทีมผมเนี่ยไอดีนี้ เซิร์ฟยังหมุนอยู่นะสำหรับไอขนาด เซิร์ฟเปิดมานานแล้วเนี่ย โอ้โห เซิร์ฟแบบ เน่าจัดอะ ใจใจ คนเลี้ยงงูสิงเลย เซิร์ฟแบบเน่าจัด เฮ้ย ตัวหน้าตู้ออกแล้วป่ะ บ่าวมังกรคาม บ่าวชุดดำ เฮ้ย จระเข้ เอ้ย เข้อีกแล้ว โอ้โห ตัวหน้าตู้ออกสองตัว อือหือ แล้วผมจะมีโอกาส ได้ไหมเนี่ยบ่าวอัศวินทีนี้ ตัวหน้าตู้ออกแล้ว ไอดีนี้อาจจะดวงดีก็ได้ เพราะว่าไอดีนี้นี่ ไม่ได้โคโลโบอะไรเลย หรือว่าตัวอะไรตั้งแต่กินโทคิอะ สำหรับไอดีนี้นะ ดุริยาง ถือว่าเฟี้ยวนะดุริยาง ดุริยางยังเฟี้ยวอยู่นะ โอ้โห ไป ต่อ ยาวๆยาวๆ วันนี้ยาวๆ แบบกดสิบครั้งอ่ะมันแบบโคตรดีอ่ะ อยากให้แบบตู้ธรรมดามีแบบนี้มั้งสิบครั้ง เว้ย บาวตามหมูจิ มารอบท้าย สักตัว สักทักที สักทีอ่ะ ที่จริงผมน่าจะแบบลองอันนี้ดูนะ ลองทั้งสามตัว ว่องไว ไหวพริบ แล้วก็พลัง ว่าตู้ไหนเลทจะแตกก่อนกันนะ แต่อันนี้ผมมาลอง อ่า บาวสวิน ทั้งสาม ไอ ดี โอ้โห เซิร์ฟก็หมุนจัดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วมั้งเนี่ย อืม เที่ยงคืนแล้ว เซิร์ฟก็หมุน ตอนนี้เขาก็แจกเพชรนะ แจกทั้งเพชร แจกเพชร แจกตัวกาชานะ กิจกรรมแบบเยอะนะ แจกเพชรอะ แจกกบอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมพากันไปเล่นนะครับผม อ่ะ ตัวหน้าตู้ออกอีกแล้ว เฮ้ย กระเด็นมา เฟี้ยวจัด หลบทักษะต้านทักษะ บัฟเคลื่อนที่ด้วยนะ แล้วก็มีโคนพวก โคนเพื่อน เก้าดาวก็มีพีชีพ กับ อ่า ขีปนาวุธ แล้วก็ ต่อต้านลงเสน่ห์ ดูจากทรงละ ผมจำได้ อ่ะ สำหรับ ไอ ดี สาม ไม่ได้อะไรอย่างเช่นเคย เฮ้ย มันบั๊กหรือวะเนี่ย มันมีอยู่หกสิบตัว เข้าดูไหมนี่ ไอเซิร์ฟมันโหลดจัดเลยนะเนี่ย เฮ้ย พี่ชาย โทรศัพท์ผมก็กากเลยแหละ เซิร์ฟก็โหลดอีก เอ้ยมันมันบั๊กหรืออะไรวะเนี่ยหรือว่าผมมีเหลืออยู่แล้วว่าหกสิบตัวเนี่ย โอ้โห มันบั๊กนะ ผมว่าเกมเนี่ยควรไปอัปเดตสัก วันหนึ่งนะ ไม่ต้องแบบมาแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงหรอก ผมว่าแบบ ไปอัปเดตมาวันหนึ่งอะ เต็มๆอะให้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เซิร์ฟจะดีไหม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ ไอ ดี สี่กันเลยแล้วกัน ตอนนี้แล้วก็อยู่ที่ ไอ ดี สี่นะครับผม ไอ ดี สี่ก็ได้มาซิลมาผมก็ปั้น max เลยเป็นที่เรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันเผื่อได้ เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่ โคนี่ช้างนะ มันก็ส่วนมากมันเกี่ยวกับช้างแล้วเนี่ย ป้อมก็ช้างนะ บาวช้างอีกโอ้โหโคตรเฟี้ยว อย่างบาวช้างเนี่ยเฟี้ยวจัด เอ้ายังไม่ได้รับ ตัวนะ สักครู่สักครู่ ขออนุญาตรับแป๊บนึงนะฮะ เซิร์ฟหมุนจัดเซิร์ฟหมุนจัดอะ ไอดีสุดท้ายแหละจะได้ไหมนะสำหรับบาวสวิน ออกค่อนข้างยากนะไม่รู้ rate กี่เปอร์เซ็นต์ ผมต้องรีบ เปิดรีบจบแล้วเพราะว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ย เซิร์ฟโคตรจะโหลดเลยเจอกันพรุ่งนี้ รีบเปิด เห็นไหมเนี่ยป้อมช้างโคตรเฟี้ยว มีแจกแจกเพชรด้วยนะไอ้ login นะถ้าใครเข้ามาสี่ทุ่ม หรือว่าเที่ยงคืนนะถ้าเข้ามาสี่ทุ่มก็จะได้ login เที่ยงคืนด้วย โคตรเฟี้ยว ได้เพชรแบบสองต่อสองยอดอะโคตรตึงโคตรอันตรายจัดเลย ไป ซูมกันดีกว่าสำหรับ ไอ ดี โคตรจะดวง อ่ะ สี่รอบ ขอเด็ดๆอะ บาวสวิน บาวมาบาวน้ำแข็ง มูลนักพนักงาน บาวอีกเอ้ยบาวอีก มุบอส เซลลี่ป่ะ มูล บอสบอสเค เมอรี่ ไอ้รอบนี้ถือว่าเออเปิดมาได้สวยนะคือมีตัวเล่นได้เยอะนะ รอบสอง ไป สักตัวสักตัวพี่บาวอัศวิน เขาบาวอัศวินน่ะที่ไม่ใช่มูลอัศวิน บาวบาวบาวอมยิ้มมา บอสออกกำลังกายบาวมา มูลบาวเฮ้ย บาวอีกแล้ว บางทีมันก็ตกใจนะได้บาวเยอะๆเนี่ย ไอ้บาวเนี่ย แบบแบบเนี้ย บาวช้างเนี่ยเห็นแบบนี้นี่มันแปลงร่างเป็นช้างเลยนั่นนะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะมันคือความลับนะ โอ้โห รอบสามรอบสาม นี่ได้มาอีกแล้ว ศิลปะป้องกันตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ออกโคตรยากอะ ออกยากจัดไอ้บาวอัศวินอะ ทำไมไม่เอาบาวยมทูตมาวะ เพราะว่าน่าจะตึงนะ บาวยมทูต บาวมาคุโรอีกแล้ว ผมปั้น แม็กได้เลยนะเยอะให้เยอะขนาดนี้ โอ้โห ได้ทุกบาวนะครับผมยกเว้นบาวอัศวิน มามามาผมขอบาวอันนี้สักสองรอบดิ บาวช้าง เผื่อแบบมือทองไงไอดีเนี้ย พิโกมามา มันหมุนจัดเลย บาวพเนจร เอาเอา เฮ้ยบาวชุดดำมาอีกแล้ว ไปบาวอีกแล้วเฮ้ย บาวมันมาบ่อยจังวะเนี่ย ว่าจะสุ่ม สองรอบเมื่อกี้ซัดไปสี่รอบเลยหรือเปล่าวะ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ test test ระบบเกมไหม ถือว่า test ระบบเกม สำหรับการ test อ่าตู้สิบเอ็ดปีนะก็ ถือว่า เกลืออยู่นะแต่ว่ามันก็มีตัวที่เล่นได้นะ แต่แบบมือใหม่อะไรเงี้ยเอาไปเล่นนะ ก็น่าจะได้อยู่นะ เดือนนี้ก็ เหมาะสำหรับ เล่นใหม่นะ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็น สิบเอ็ด ปีไง มันมีกิจกรรมมีของแจกอะไรเยอะแยะ ถ้าใครจะเล่นใหม่ก็สามารถเล่นได้เลยนะ เดือนนี้แนะนำเลย เพราะว่ามี Brown สยามด้วย ตัวตึงตัวก๊อตนะ อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ